แน่ยิ้มหวานยิ้มยังไงหวานยิ้ม คิดฮอดเจ้าแท้เออคิดฮอดกับว่าคิดฮอดนะคิดเจ้าแท้เพิ่นว่าโอ้ย คิดฮอดเด้ มัดกาบ บ่ถ่าดำหน้าบ่โอ้คิดฮอดเจ้าแท้โอ้เป็นแก่ ถ่าอยู่หน้าจอเด้อจ้ามาแลงไปเบิ่ง มื้ออื่นไปไสมื้ออื่นไปอุดรครับ สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับสวัสดีครับพี่น้อง เห็นอยู่มุกดาวิวโอ้มุกดาวิวผมไม่ทันได้เข้าไปครับ อายุอยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้านตะวันแดง 91ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเห็นตัวจริงเจ้ารออยู่เด้เด้อจ่าที่ รอโพดเฮ้ยธรรมดาที่ไหนแล้ว ยังไม่มีโอกาสเห็นตัวเป็นๆเลยยะสว่าเถอะมูเจ้าไปอยู่ใส กำลังถึงค่ะถึงไหนคะถึง อุดรเหรอคะ ยิ้มยิ้มทีใจละลายคนแหละ แสดงว่าข่อยฮ้อนปานนั้นบ่ กินข้าวยังครับบ่ทันได้สวบครับ ตาหักหลายจ้าสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC ผมพี่มนต์แคนด้วยเด้อ เอกอารมณ์ดีว่าเมื่ออารมณ์ดีเมื่อช้องบังแล้วเนาะ ธรรมดาที่ไหน เมื่อแล้วบ่
อะไรครับ
เมื่อแล้วบ่ของ
ยัง
ยังเหลือกันเหลือกัน
เหลืออยู่กระสอบหนึง
สอบนึง ว่าถือบ่
ปุ๋ยเลย
ฮะ
ปุ๋ย
โอ้เพราะท่านในเศร้ากินอยู่นะ ว้าวบ่ได้พอกันโดนยังกินปุ๋ยอยู่นี่ ของมาเปียกมันละบ่ว่าป่านนี้เปียกของผมมาเทียบบ่ เหลือจักอันเหลือจักถุง เหลือจักมัด
อันนี้ยังได้สองมัด
สองมัด
แม่น
สองมัด
สองมัด
มัดเท่าไหร่
มัดละอัน20 บาทต่อ
มันละเศร้า
ตอกมาตอกมา
คือจังผมมาพิลานเนี่ยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับรักนะจุ๊บจุ๊บนะ คิดฮอดเด้อจ้ามาครับว่าคอมเมนต์ให้ฟังโอ้ยพูดได้ที่ไหนเนี่ยสำเนียงผมได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย ทำไมคิดว่าผมเป็นคนเขมรหรือหน้าตาผมเหมือนเขมรขนาดนั้นเลยหรือ ดูตรงไหน เมาซ่าพมา คักคัก คือตาหวานแท้ลูกพี่ ธรรมดาที่ไหนแล้ว ของเขาดีอ่ะ เมื่อต้องสองบังเนาะ สุดยอดอ่ะ ขั้นได้หัวน่ะจนตาตีบ ยิ้มดีคักเฮ็ดหยังมา ไม่ต้องพูด ข้างทางก็มี เซียวแบบน้ำหรือแบบผง หรือเซียวแบบมัด หรือเซียวแบบบัง คนขายอยู่นี่ คนซื้อจะ <laughs> คนขายอยู่นี่ คนซื้อก็อยู่นี่ มีใจก็ตามมา มีไฟให้ด้วยบอกเลย <laughs> ธรรมดาที่ไหนแล้ว เจ้าเห็นข่อยบ่อยู่ในร้าน บ่ข่อยบ่เห็นแล้ว เจ้าบอกมาเนาะ เจอกันเมื่อแรงค่ะ ฟ้อนอ่อนๆ ฟ้อนแข็งๆ ก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีน้องทางอำเภอเพชรเด้อครับ สวัสดีคุณแม่นะครับ เป็น FC ไอ้มนต์แคนกับเป็น FC หนึ่งด้วยกันนะจ้า วุ่นแหละ เหน็บแรงๆ เป็นตาหยิกแท้พระเอก เออ ตัวจริงหล่อ แต่บ่ทันได้เห็นดอก มาตีแถลงเว้ากับ <laughs> เหน็บหมด บาง